ทุกค่ำทุกคืนออกมาจากห้องมาดูดบุหรี่มานั่งคนเดียวเหมือนเดิมทุกวัน เพลงมันก็ผุดโดยอัตโนมัติ เป็นเพราะความเครียดที่ค่อยๆสะสม หรือเพราะอะไรฉันไม่แน่ใจกูสับสน ต้องเคลียร์ไรเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะเพลงนี้ไม่ได้เขียนให้คล่องผุดออกมาด้วยความบังเอิญพร้อมบุหรี่ยี่ห้อเดิมกูยังเป็นกูคนเดิม We are same the same people not going away ยังไม่ไปไหน กูก็ยังเป็นกูคนเดิม ที่ไม่ค่อยจะมีเงินชอบมองเหมือนเดิมร้องเพลงอย่างตามเคยที่แต่งเองร้องเองอย่างสำลัก ATA เยอะเนิ่นนานโรดตัวจังมาเพื่อให้คลายความเครียดที่สะสม ความเครียดที่ค่อยหมักหมม ไอสัตว์พวกมึงลองดูตอนเวลากู spit เหมือน snake ไอสัตว์เย็ดแม่กูไม่เคยจะให้ใครเช็ค เพราะว่ากูแต่งเองร้องเองทำเองไอสัตว์เย็ดแม่พวกมึงไม่เคยจะดูว่ากู fresh เพราะว่ากูไม่เคยจะเอ็กมาเซ็กเอสเลช